เย็นเย็น โอ้ โอ้ มีอุบัติเหตุเล็กน้อยฮะ มาแล้วครับ ตัวแรงขอเปิดหัวลงสนามกันหน่อยฮะ เย็นเย็น เดี๋ยวเปิดสนามฮะสนามซ้อมวิบาก PMK ฮะพันบีโคราช ช่างโตยจัดให้ครับวันนี้ ขอเคลียร์สนามใหม่ทั้งหมดนะครับเนื่องจาก วันที่ฝนตกนี่ เล่นสนามพังกันหมดนะ ตอนนี้อยู่ในสนามครับคู่หนึ่งครับโตโยต้ากับอีซูซุเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงว่ะ เอาจริงว่ะ หมางไหนวะ โหดเกิน เอา เฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ย เอาดิเอาดิ เอาดิของจริงว่ะ โหด อย่าบอกว่าจะเหินนะ อย่าบอกว่าจะเหินโอ้ ขอมา เดี๋ยวมีทางว่ะ เอา ของจริงว่ะ อันนี้คุณทำอะไรกันฮะคุณทำอะไรกันฮะ ฮะคุณทำอะไรกันฮะ
เมียพามาเดินพาเลย
อันนี้คือ ไอเนี่ยงานเสร็จด้วยมือเรา งานเสร็จด้วยมือเราฮะ
จะเสียวหน่อย
จะเสียวๆหน่อย อันนี้เราพากัน เดินนะครับ อันนี้เราเดินรอบสนามเลยไหมพี่เนี่ย
เช็คลายหน่อยครับ
เช็คลายเหรอ
เอาหินก้อนที่จะทำให้เกิด เดี๋ยวมีการได้เปรียบกันครับเดี๋ยวมีข้อ
เดี๋ยวพี่ก็อ้างเมื่อกี้เหยียบหินก้อนใหญ่เฉยๆเนี่ย นี่ครับ ต้องเดินสวนสนามกันครับรอบหนึ่งก่อนที่จะเอา รถวิ่งทำเวลากันนะครับวันนี้ อันนี้ต้องระวังนะครับฝั่งนี้นะครับเราได้ลงน้ำจ้วมไปตรงนู้นเลย เฮ้ย ตัวแรงมาป่ะ โอเค เสียงหวานเจี๊ยบ นี่ดูฮะ เสียปุ้ยโนหนึ่ง นี่ฮะ เอากระบะลงย่ำเลยฮะเราไม่มีรถบดนะเอากระบะบดได้ฮะ <laughs> ของจริงอะ อันนี้ถือว่า ลองเทสนะ อย่าให้ได้ดิฟ <laughs> วันนี้แดดแบบสุดๆนะต้องบอกเลยว่าพลังแสงนี่มาเต็ม แห้งแผลเลยครับบอกแห้งแผลจริงๆฮะ นี่ครับก็รถไถมาด้วย ดันทำลายก่อนครับ ครับอาจจะหลงลายได้ครับ อันนี้มีเนินโดดเล็กๆนะเนินโดด <laughs> เฮ้ย มาดูกันเช็คลายครับ รถก็วิ่งรถไถก็จะดึงลายครับ นี่ครับตัวขี่ตัวขี่ สวยงาม สวยงาม เอาละครับใกล้ความจริงแล้ว วันนี้ได้เห็นแน่นอน วันนี้ได้เห็นฝุ่นแน่นอน ซ้อมลายครับซ้อมลาย จัดจ้านในย่านนี้ เก็บออกนะอย่าวางยาเพื่อนนะ <laughs> เก็บออกแล้วอย่าวางยาเพื่อนนะ
วางยาไว้ก่อนเดี๋ยวสู่เขาไม่ได้
<laughs> มาเปิดตัวตัวแรงกันตั้งหน่อยฮะ พี่ตัวปล่อยตัวฮะ โอ้โหออกรอบนี้ โอ้ โคตรเดือดทีนี้ ยาวไหมครับ น้องฟ้ากับน้องส้มน้องฟ้ากับน้องส้ม ไหวแล้วน้องฟ้ากับน้องส้มอะ โอ้ย โอ้โหจริงอะ โอ้ยกินฝุ่นไหมฮะลูกนี้ โอ้ กูล่มแรงกับเขา โอ้ล่มแรงกับเขาเนี่ย โอ้ย เอาขาวก่อนดิ
เอ้า
โอ้ย
ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่ เอ๋เขาล่มอยากล่มดานะ เจอก้อนดินก้อนใหญ่ไปนิดนึงฮะ
ไม่ได้มีน้ำเนาะ
เดือดมากครับเมื่อกี้ ไปครับ เริ่มไปได้ มาอีกรอบครับขอแก้มือรอบนี้ โอ้โห โอ้ยล้อเหือดจัดท่านี้ ล้มอีกครับน้องส้มเรา <laughs> ยังไม่เกาะดินเลย หนักเลยฮะเนี่ย <laughs> ล้มแรงหรือเปล่า วันนี้ยัง ใส่เดียวได้อยู่ฮะ ของจริง โอ้โห เอาละวะ ได้หรือยัง มีอุบัติเหตุเล็กน้อยฮะ อุบัติเหตุเล็กน้อยฮะ